สร้างตัวตนมานานแต่ไม่ดังแก้แบบนี้ครับ พยายามมี character เป็นของตัวเอง เป็นเนื้อแท้ของตัวเองครับ character คืออะไรครับ เช่น เวลาคุณเข้าช่องโอป้าอีสานใช่ไหมหน้าขาว ปากแดงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือผมตั้งๆแบบนี้นะครับ พยายามมี character เป็นของตัวเอง หรือภาษาที่คุณใช้ประโยคหรือคำพูดที่คุณใช้ หรือลักษณะที่คุณเนี่ยใช้คำพูดสื่อสารกับผู้คนครับ และอันต่อมาครับ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบ้างนะครับ เวลาที่คนเขาเนี่ยมาคอมเมนต์วิดีโอคุณ คุณขอบคุณเขาบ้าง คุณกดถูกใจเขาบ้างก็ยังดีนะครับ คือถ้าไม่ได้แบบไปมีเวลาตอบกลับ ก็กดหัวใจให้เขาบ้างครับ ว่าโอ้เรารู้แล้วนะว่าคุณขอบคุณเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งครับ คือขายเรื่องราวของตัวคุณเอง แล้วหักมุมมองครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเนี่ยเคยเป็นหนี้แล้วคุณปลดหนี้มาแล้ว คุณเล่าให้คนฟังครับว่าคุณเนี่ยผ่านเส้นทางที่ยากลำบากมาได้ยังไง คุณปลดหนี้ได้อย่างไร เรื่องราวหรือ story เนี่ยมีคนซื้ออยู่เสมอครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราขายเรื่องราวตัวเองก่อน ประสบการณ์หรือ experience เนี่ยมันมีสิ่งที่คนซื้ออยู่เสมอครับ วันนี้ถ้าเราขายอายกตัวอย่างคุณขายกระดิ่งอันเนี้ยมันก็มีคนขายเหมือนกันอะในออนไลน์ แต่ถ้าวันนี้กระดิ่งนี้เป็นกระดิ่งที่มีที่มาที่ไป อันนี้คนจะสนใจมากขึ้น หรือยกตัวอย่างเช่น Apple นะเป็นโทรศัพท์เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ทำไมวันนี้คนอยากซื้อ Apple ครับ คนชอบสตีฟ จ็อบส์คุณเห็นไหมครับว่าเรื่องราวบางอย่างของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยยังอยู่ในใจคนอยู่เสมอ คุณจำได้ไหมล่ะว่าใครเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์ Dell ใครเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์ ASUS คุณจำไม่ได้เลยครับ ใครเป็นเจ้าของ Oppo คุณก็ไม่รู้อีก แต่แน่นอนครับ คุณจะสามารถที่จะแบบซื้อสินค้านั้น เพราะว่าคุณจำได้ครับว่าใครเป็นเจ้าของ สตีฟ จ็อบส์เป็นเจ้าของ Apple เมื่อก่อน คุณชอบสตีฟ จ็อบส์ครับ เพราะฉะนั้นการขายเรื่องราวจะทำให้คลิปวิดีโอของคุณไลฟ์สดคุณเนี่ยอัปเกรดมูลค่าขึ้น จงยินดีที่จะขายเรื่องราวของตัวคุณ เอาในจุดที่คุณขายได้อะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาหมดหรอก เอาบางจุดที่คุณเนี่ยพูดถึงมันได้ หักแง่มุมให้ mindset คนเนี่ยเขาอยากรู้ประสบการณ์ว่าคุณผ่านมายังไง เพราะเขามีคุณเป็นไอดอล เพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือเราเนี่ยจะต้องเป็นไอดอลอย่างเช่น อย่างเมื่อก่อนตอนโอป้าสร้างตัวตนเป็นไอดอลให้กับมนุษย์เงินเดือน อันนี้เป็นต้น หรือคุณเป็นไอดอลให้กับแม่ค้าออนไลน์ คุณเป็นไอดอลให้กับแม่ค้าตลาดนัด คุณเป็นไอดอลให้กับกลุ่มแม่ค้ากลุ่มข้าราชการ อันนี้เป็นต้น แล้วคำถามครับ คุณเป็นไอดอลให้ใครแล้วหรือยังพิมพ์แชร์ใต้คอมเมนต์ให้หน่อยครับ